สวัสดีครับ ผมมีแม่ชื่อ เออผมมีแม่ชื่อแววพันธ์นะครับ เออ ความเห็นของแม่เหรอครับไม่ใช่ความสวยของแม่ ก็ ครึ่งครึ่งปานกลางกลางกลาง พระ เฮ้ย ไม่อยากบอกเลยอะ
แม่ใจดีไหมใจดีไหม
ใจดีครับ แต่
แต่ว่า
ขี้ดุ เออ ไม่ถา แต่ไม่ใช่ ถือสาแม่นะครับ เออผมแค่ว่าเล่นๆครับ ถามว่า อะไรเดีย
อืม
แม่อ้วนเหรอครับ ผมว่า น่าจะไม่เป็นโรคอ้วนนะครับ เพราะ ที่พี่ยุ้ยอุตรดิตถ์ยังอ้วนกว่า เป็นสองเท่าเลยครับ เดี๋ยว รอสักแป๊บหนึ่ง
แม่ชอบกินอะไร
อ๋อ แม่ชอบกิน หมู ผักคะน้าครับ
แล้วก็แม่ ชอบไปเที่ยวที่ไหน
แม่ชอบไปเที่ยว โอ้โห เยอะเลยครับ ทั้งไปเที่ยว อะไรนะ ทั้งไปเที่ยว ทั้งไปเที่ยว ทั้งไปเที่ยวทะเล ทั้งไปเที่ยวอุตรดิตถ์ไปเที่ยวพิษณุโลก ส่วนใหญ่ญาติของผมนะครับ จะมียายแดง ยายแดง ยายแดง ยายจิ๋ว ยายแตน พี่ปัก พี่ปิ๊กอะไร เอ้ย เวียนหัวหมดเลยครับ มันมีเยอะครับ พอถาม มา
แม่ชอบออกกำลังกายตอนไหน
โอ้ยเรื่องออกกำลังกายไม่ต้องถามเลยครับ ส่วนใหญ่จะไปโรงเรียนแล้วก็ออกกำลังกายนิดหน่อยครับ แล้วก็ แม่ผมนะครับมีอาชีพ แม่ผมมีอาชีพเป็นครูเพราะผม หล่อมากๆซึ่งตอนนี้
ไม่เกี่ยว แม่ชอบไปวัดไหม
ชอบไปมากเลยครับ ยิ่งวันพระนี่ ตากบาตรทำบุญตอนเช้านะครับ เตรียมของมาตากบาตรเลยครับ
แม่ชอบโกหกไหม
ไม่ชอบครับ
หึ
เพราะ
แล้วอัน แม่ชอบทำแกงอะไรให้ลูกกิน
แม่ชอบทำแกง อุ๊ย เดี๋ยวคิดก่อน หันกล้องไปที่อื่น หันกล้องไปที่อื่น อ๋อ ผัดผักครับ ผัดผักรวมมิตร แล้วก็ขาหมูพันปี ก๋วยเตี๋ยว ส่วนใหญ่แม่ จะไม่ออกไปกินข้าวนอกบ้านครับ
อืม
เพราะกลัวโจรปล้นครับ
เพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่า กลัวโจรปล้นครับ
อ๋อ แม่มีเงินเยอะมากเหรอ
สักสลึงหนึ่ง
<laughs> โอเคพอยังหรือว่า จะคุยว่าแม่นอนกรนไหมอ่ะ
เรื่องนอนกรนนะครับไม่ต้องถามนะครับ ตลอดเลยครับ
อ่า
พอละพอละพอละ
แล้ว
เขตเราฟังผม รายงานสด จากรายการ Meet of the Town พอละพอละ